เรื่องบางอย่างไม่ทนอาจดีกว่า คุณเคยทนอะไรนานๆ ไหมครับ เพราะหวังว่ามันจะดีขึ้นสักวัน แต่เมื่อถึงจุดที่คุณรู้สึกไม่ไหว คุณจะเลือกเดินออกมาจากปัญหาหรือยังอดทนกับปัญหาตรงหน้าต่อไป ในยุคสามก๊กหลังจากที่กองทัพหนวงสามารถปราบกองทัพกบฏโพกผ้าเหลืองลงได้ เล่าปี่หนึ่งในทหารที่มีผลงานโดดเด่นในการช่วยกองทัพปราบกบฏ ได้รับรางวัลตอบแทนให้ไปประจำการเป็นนายอำเภอเมืองเล็กๆ ที่ชื่ออันฮ่อกวน เล่าปี่จึงพาน้องร่วมสาบานทั้งสอง กวนอูและเตียวหุยและทหารคนสนิทอีกไม่กี่คนไปอยู่ช่วยงานด้วย เมื่อเล่าปี่ไปถึงและเข้ารับตำแหน่งนายอำเภอเรียบร้อยแล้ว ก็ปกครองบริหารราษฎรในพื้นที่ด้วยความเอาใจใส่ ตัดสินปัญหาทุกอย่างอย่างเป็นธรรม ทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความเลื่อมใสและยกย่องในตัวเชื้อพระวงศ์ปลายแถวผู้นี้ วันหนึ่งทางการส่งผู้ตรวจการนามว่า ต๊กอิ้วมาสอดส่องตรวจงานการบริหารของเล่าปี่ แต่แท้จริงแล้วเหตุผลคือการมาเรียกเก็บสินบนตามระบบราชการสมัยนั้น ที่ตำแหน่งต่างๆ ก็สามารถซื้อขายกันได้เป็นปกติ ยิ่งหวังตำแหน่งใหญ่โตมากเท่าไหร่ก็ต้องหาทุนทรัพย์มาจุนเจือมากขึ้นเท่านั้น โดยวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการขูดรีดจากราษฎร เมื่อต๊กอิ้วมาพบกับเล่าปี่เขาทำท่าดูถูกและซักถามว่าท่านนี้มีพื้นเพเดิมมาจากไหนและทำผลงานอะไรมา ถึงได้มาเป็นนายอำเภออยู่ที่นี่ เล่าปี่จึงแจ้งตอบว่าตนนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์สืบเชื้อสายมาจากอ๋องแห่งตงซานในราชวงศ์ฮั่น และมีผลงานเคยร่วมออกปราบกบฏโพกผ้าเหลืองอยู่หลายครั้ง เมื่อได้ยินดังนั้นต๊กอิ้วก็ขึ้นเสียงใส่หาว่าเล่าปี่นั้นแอบอ้างเป็นเชื้อพระวงศ์ ถือว่าดูหมิ่นเบื้องสูงพร้อมทั้งแจ้งความประสงค์ว่าทางการส่งตนเองมาเพื่อเก็บส่วยของขุนนางที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่ง เล่าปี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรและขอตัวลากลับไปยังที่อยู่ หลังจากนั้นจึงเชิญปลัดอำเภอมาปรึกษาและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ปลัดอำเภอที่เป็นคนประจำและมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ เมื่อได้ยินเรื่องราวจากเล่าปี่ จึงรู้แจ้งว่าต๊กอิ้วมาครั้งนี้ ไม่ได้จะมาเอาภาษีไปส่งให้ทางการ แต่จะเก็บส่วยเข้ากระเป๋าตัวเอง เมื่อเล่าปี่รู้แจ้งแล้วก็รีบแย้งกลับว่า ตั้งแต่ตนมาทำงานที่เมืองนี้แม้แต่ด้ายหรือเข็มสักเส้นก็ไม่เคยขูดรีดไถนาจากประชาชน แล้วแบบนี้จะหาสินบนที่ไหนมาให้ต๊กอิ้ว น้องร่วมสาบานทั้งกวนอูและเตียวหุยต่างก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ และก่นด่าในความอยุติธรรมของบ้านเมือง โดยเฉพาะเตียวหุยที่เป็นคนอารมณ์ร้อน อยากจะรีบออกไปจับตัวต๊กอิ้วเสียเดียวนั้น แต่เล่าปี่ก็ห้ามปรามและขอให้น้องๆ อดทนเพราะถ้าทำร้ายคนของทางการจะถือว่ามีโทษทางกฎหมาย ฝั่งตกอิ้วก็เดินเกมต่อทันทีเช้าตรู่วันนั้นเขาเรียกปลัดอำเภอมาไต่สวน พยายามบังคับขู่เข็ญให้ปลัดบอกเล่าความฉ้อโกงของเล่าปี่ออกมาให้ได้ แต่ปลัดอำเภอที่รู้ว่านายอำเภอผู้นี้ไม่เคยเอาเปรียบประชาชน จึงฝืนทนพูดแต่ความสัตย์ยอมรับความเจ็บปวดจากการถูกเฆี่ยนตี เรื่องรู้ไปถึงเล่าปี่จึงรีบรุดมายังศาลาว่าการแต่ทหารด้านนอกก็กันท่าไม่ยอมให้เล่าปี่เข้าไป เมื่อชาวบ้านทราบเรื่องก็เกิดความสงสารทั้งเล่าปี่และปลัดอำเภอที่ต้องพบกับความไม่ยุติธรรมของบ้านเมือง จึงมาช่วยกันยืนร้องทุกข์อยู่หน้าที่ว่าการ ขณะนั้นเตียวหุยที่กำลังมึนเมาได้ที่จากการดื่มแก้เซ็ง เมื่อผ่านมาเห็นชาวบ้านกำลังชุมนุมอ้อนวอนกันอยู่ จึงสอบถามเรื่องราวทั้งหมดเมื่อทราบถึงความทารุณของผู้ตรวจการจากเมืองหลวง ก็รีบปรี่เข้าไปลากตัวตกอิ้วออกมาเฆี่ยนตี ให้สาสมกับความชั่วร้ายโสมมที่ตกอิ้วกระทำออกมา จังหวะนั้นเองเมื่อเล่าปี่ได้ยินเสียงร้องก็รีบวิ่งมาดู เมื่อได้เห็นภาพน้องร่วมสาบานกำลังทำร้ายทารุณข้าราชการผู้ฉ้อฉลก็ตกใจ ตกอิ้วเห็นเล่าปี่จึงร้องขอความช่วยเหลือ ด้วยความสงสารเล่าปี่จึงเข้าไปห้ามเตียวหุยไว้ให้หยุดมือ กวนอูที่มาทราบเหตุการณ์ทุกอย่าง ก็ตัดพ้อกับเล่าปี่ว่าเราเคยช่วยเหลือแผ่นดินมาก็หลายครั้ง ก็ได้แต่เพียงเท่านี้แล้วยังต้องมารับความอัปยศจากความหยาบช้าของตกอิ้ว เหมือนดั่งหงส์ซึ่งจะมาอยู่อาศัยในป่ารกชันแบบนี้นั้นไม่ควร เล่าปี่จึงได้เอาตรานายอำเภอมาคล้องคอตกอิ้ว แล้วยอมไว้ชีวิตในครั้งนี้พร้อมกล่าวสั่งลาขอลาออกจากราชการ ให้ตกอิ้วเอาตรากลับไปส่งคืนให้ทางหลวง ก่อนนำน้องร่วมสาบานและลูกน้องคนสนิทออกเดินทางไปทำการใหญ่ต่อ จนได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แห่งจ๊กก๊กในกาลต่อมา ปฏิเสธไม่ได้ว่าหากเล่าปี่อยู่เป็นนายอำเภอยอมทนให้กับความทุจริตของบ้านเมืองต่อไป ก็อาจไม่ได้ฮ่องเต้เล่าปี่ในกาลต่อมา สามพี่น้องแห่งสวนท้อยอมเลือกที่จะไม่ทนในเหตุการณ์ที่รู้ไปว่าทนไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ทนในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะกับพวกเขา ย่อมไม่ใช่หนทางที่เหมาะสำหรับการประสบความสำเร็จ บางเวลาเราจึงเลือกที่จะทนกับเหตุการณ์ที่คุ้มค่าและเหมาะสมเพื่อรอโอกาสและกับบางเหตุการณ์ก็อาจเลือกที่จะไม่ทนและมองหาโอกาสใหม่ๆในชีวิต เหมือนสามพี่น้องสวนท้อที่เลือกเดินออกมาจากปัญหาตรงหน้า มากกว่าจะทนกับความอัปยศและความหยาบช้าของความอยุติธรรมในบ้านเมือง